นั่นเด้ คือหนักแท้ อู้
เอาคือหนักแท้
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับพบพ้อกันอีกคือเก่าครับลงท่ง Channel มื้อนี้หาอยู่หากินครับพี่น้อง มื้อนี้มาใส่ปลาไหลครับดักปลาไหลอีจูแกนนอนเฮาคือเก่า หมายก็เป็นหมายห้วยครับ ห้วยนี่ของก็ จะเปิดฤดูกาลปีนี้ครับผม12หลังครับมาหวดนี้ นี่ครับ หมายเฮา เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่น้ำมัน ท่วมมาแห้งเกินไปนะครับแล้วก็แล้วน้ำนิ่งก่อนนะช่วงนี้ก็น่าจะเป็น ช่วงที่น้ำนิ่งแล้วล่ะครับ ไปเบิ่งหมายกันครับพี่น้อง นี่ครับ ห้วยตื้นๆนะครับ นี่ย่ำขี้โปมแล้วครับพี่น้อง หอยขี้โปม จักหน่อยก็สิหาดักขี้โปมขุดขี้โปมครับบัดนี้ ห้วยแปนครับพี่น้องปีนี้
ฝนดีเด้อ โอ้ย เอาแม่นไว้นี่รถ
มันคือฟังสั้นติงลิงแท้ นี่ครับหนองเทิงครับตรงนี้สิเป็นใต้ก้นฝายพี่น้อง ลงไปเขาใส่ไป2-3หลังแล้วนี่สิขึ้นไปนี่ครับบัดนี้ คลองน้อยนี่แหละ หม่องเก่าหมายเก่าแต่ว่าปีนี้เขาก็ได้เปิด ลองเบิ่งครับสิหมานหรือบ่หมาน โอ้ผุ่นปลาบ่อนหลายขนาด จุบจับจุบจับเลย
ในเมื่อนี่จังไดมันก็ มันจะทรายแต่เพราะว่ามันน้ำไหลมาหลาย
เรียบร้อย ได้ง่ายสบาย โอ้ไม้สวยเลยครับพี่น้อง นี่ครับหกเข้ามานี่ ตอนนี้แหละครับนี่เฮ้า นี่ครับพี่น้องต้องดินน้ำลมสิครับ ดินลมๆแบบนี้เลย นี่ปลาไหล รอปองไว้จริงๆแล้วก็ มาลงเลยครับ เสียบลงเลย ดินลมๆนี่ใส่ง่าย วัดทางหน้ามันออกเสร็จแล้วมัน เรียบร้อย หลังสุดท้ายครับพี่น้องไม้เด็ดๆมองได้ดีครับนี่ มองว่างมองนี่ นี่คือสั้นเด้ โอ้มองนี่สั้นพด นี่ครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องคำมับพอดีครับเมดแอดแหลนเลย นี่ครับกล้องเข้าขึ้นมา อื่นเสาจังมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับ สิมันหรือบ่มัน ว่ากันมื้ออื่นครับ สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันยามมื้อเช้าครับผม ลุ้นอีจูน้ำกันครับ ได้ละ ลงหมอง ลุ้นครับลุ้นที่มีปลาไหลบ่เช้านี้ นั่นเด้ หนึ่งแต้ม ดึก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  กินกูรักกูรักแล้ว ตัวงามครับพี่น้องตัวงามอยู่อู้ดิ้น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  แห้งดิ้นแห้ง อู้บักไง บักไงบักไง เก็บแต้ม
นี่ต่อมา
นี่ หนึ่งโต
โอ้ตัวงามตัวน่ะตัวงามตัวงาม
บักใหญ่เลย อุ้ยอุ้ย
เอ้า
เห็นอยากออกแล้ว
ยามไหนก็ยามนั่นเว้ย เอา ไม่ฮะ เอาขาเขียวจับยังพออยู่จน
เรียบร้อยครับ แต้มแรก <laughs> โดดออกก่อน อ่ะรุ่นกันหลังต่อมาครับพี่น้องหลังนี้แป้นแป้น แป้นเอิดเติดเลย
ไม่มีเบ็ดไม่มีอย่างเอาไม่
มีแป้นสิมีปลาวะนี่
แต่เราได้พกไว้เอา นี่ปลาก็ง่วงแล้ว
มิด นี่อยู่
นี่ยังอ่ะเนี่ย
บ่มี บ่มีบ่มีบ่แม่นขี้ดิน
ปลาคอ
ปลาคอ ว่าแล้วมันต้องเป็นปลาคอเขาว่ะ
เออพันว่าดินหรอไหม
อู้ปลาคอ คอเขา คอก็เอา
แต่เงือดแต่ว่า โอ้ยฮะ
คอครับพี่น้อง
นี่หัดคอไป
คอเขาเสย
มันเปลี่ยนนะ
ปลาคอเขาปลาคอเขา
ได้ตัวแปลกนะ เป็นแต่คือไว้เพิ่นนี่ อ๋อ
มิด
คืออย่างไรว่ามี
มิดอิมซิม คืออยู่เลือก
บ่มี โอ้มีหยัง
เฮ้ยปลานั่นน่ะนี่
โอ้มีหยัง
ปู
โอ้ปูดินดอกแดกดอกแดกอยู่ เฮ้ยปูตั้งสองสามตัว
ครับรุ่นหลังต่อมาครับ หนักแต่หลังนี่ มามี มิด มิดซิลี บ่มีครับ นี่ล่ะหลังมันสิติด
เป็นผู้ลอกก็ลอกก็รัก
เว้ย นี่หยังวะ มีจัด นี่เลย คือหนักแท้ อู้
เอาคือหนักแท้ขี้ดินเขาบ่ขี้ดินเขาน้ำบ่หลาย
ขี้ดิน ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ นั่น พร้อมงามพร้อมงาม ซ้ำกันอยู่เว้ย กับตัวแรก
ปลาตัวงามอยู่ว่าทางไหนเนาะ
จวก
แม่นบ่ล่ะเด้
รึบนั่น ตัวที่สองครับพี่น้อง
โอ้ขี้ดินทรายเขา
โอ้เด้อ โอ้ปลาคอกระโดดลงเลย ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ให้มาแล้ว สาม แต้มสามแต้ม หลังต่อมา หมู่นี้ขี้ดินทรายอันหมดเลยครับตะกี้เป็นขี้ตม นี่มีแต่อีปู มีแต่อีปู หมกทองตัวนี้
ว่า
หมกทอง2 ล้านวิวตัวนี้
เป็นไงท่องสมัยเฟื่อนโตขึ้นมาแกบ่มึงนั่น
มีแต่อีปูทอง
ขาวเป็นไงขาวมึง มีอย่างในโลกเขาหนูบ่ หมดน้ำบ่เนี่ย
มิด
เขาบ่จอกบ่เปียกเนาะ โอ้ยตะปู
นี่ครับไปรุ่นหลังสุดท้ายครับพี่น้อง รุ่นหลังสุดท้ายน้ำกัน อะไรคือเอิดแถย่ามนี่ นี่ถือหลังนี่มัน ถือหลังนี่แหละนี่ มิด มิดซีรี อีปูครับ ปูน้อยไปใส่เป็ด ใส่เบ็ดครับ หมดแล้วครับพี่น้อง หมดเรียบร้อย ผลงานครับ นี่สองแต้ม สองโต ส่ำกันเลยพี่น้อง โตไข่เนี่ยอยู่ ปลาค่อตัวหนึ่ง ไหลบ่ค่อยหลายครับ ดินทรายอั้นหนอง ขี้ตมมันอยู่อันหัวหมดแล้ว แต่กี้นี่ก็คักเติบอยู่ครับ ไม้นี่ เอ้า ถือว่าพอได้ออมอยู่พี่น้องครับ สองตัว พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ